ก็นี่เอาของมาให้นะครับ ก็มีผักผลไม้
ผักสด
อ่า
อาหารข้าวน้ำ
อาหารข้าว แล้วก็เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอยากจะประชาสัมพันธ์
ไม่เป็นไรครับพี่
ครับ
เนาะวันเด็กใช่ไหม
เอาน้ำใช่ค่ะวันเสาร์นี้ค่ะ
เดี๋ยวเชิญเชิญตรงนี้นะครับเชิญตรงนี้
ก็วันเสาร์นี้สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกังวลจะจัดงานวันเด็กให้เด็กๆสระแก้วค่ะ ก็ขอประชา
อ๋อวันวันเสาร์ที่เท่าไหร่
วันเสาร์ที่สิบนี้ค่ะ
วันเสาร์ที่สิบ
อ่า
นะใครที่อยากจะมานะครับ พ่อแม่พี่น้องนะที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะพามาได้ที่นี่เลยนะ ก็มีมีสัตว์ให้
สัตว์เยอะมาก
สัตว์เยอะมากเมื่อกี้ผมไปเดินชม
เกือบ เกือบหมื่นกว่าตัว
เฮ้ยเยอะไป นะตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ก็จะมีกิจกรรมเยอะๆ ก็คือมีให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมในสถานี แล้วก็มีระบายสีวาดภาพอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็มีกิจกรรมสอยดาวก็คือแจกของให้เด็กๆทั้ง
อ่ะ
อืม
วันเลย
สรุปเลยแปดโมงครึ่ง
ถึงสี่โมง
ถึงสี่โมงวันที่สิบนะวันเสาร์ที่สิบนี้สิบมกรา
ครับ
นะมากันได้เลยนะครับฟรีไหม
ฟรีค่ะ เข้าฟรีค่ะ
เข้าฟรีเลย
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วกิจกรรมข้างในก็อาจจะมีเสียตังค์บ้าง
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ค่ะ
เลยฟรีหมดเลย
ใช่ค่ะฟรีหมดเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โหฟรีทั้งงาน
เออ
เอาใครอยากพาลูกมานะครับผมก็ไม่เคยมานะนี่ครั้งแรกของผมนะ
ค่ะ
แล้วก็เยอะมาก
เยอะมากจริงหมีควายก็ตื่นเต้นไม่เคยเห็น
เดิน เดินเป็นชั่วโมงเลย
เออ
เออตื่นเต้นเลย
อ่าโอเคก็ซัมมี่เด้อ
ครับ
ฝาก เอฟ ซี พี่น้องประชาสัมพันธ์แชร์ให้ด้วยนะครับตรงนี้นะของดีของสระแก้วเรานะอ่ะฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วครับสวัสดีครับ